สวัสดีครับผม Bankruptzy จะพาไปชม 10 อันดับค่าแรงขั้นต่ำในกลุ่มประเทศอาเซียนกันไทยอยู่อันดับไหนเดี๋ยวรู้ รู้หรือไม่ว่าช่อง Bankruptzy สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจได้แล้วนะหากใครชอบหรืออยากสนับสนุนสามารถลองส่งดูได้นะครับค่าแรงขั้นต่ำถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถบอกได้ว่าประเทศนั้นๆมีความสามารถในการหารายได้เข้าประเทศมากขนาดไหนซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่ใครหลายๆคนอยากให้ปรับมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามการที่มีค่าแรงขั้นต่ำสูงมีโอกาสที่จะส่งผลให้ค่าครองชีพสูงเช่นเดียวกันบางประเทศค่าแรงขั้นต่ำค่อนข้างสูงแต่การใช้ชีวิตนั้นลำบากบางประเทศค่าแรงขั้นต่ำไม่สูงมากแต่ใช้ชีวิตได้แบบปกติสุขนั่นเองแต่ในวันนี้เราแค่พามาจัดอันดับค่าแรงขั้นต่ำของแต่ละประเทศในกลุ่มอาเซียนเท่านั้นหากใครอยากลองเล่นจัดอันดับลองกดหยุดคลิปแล้วจดลงกระดาษแล้วเรามาดูเฉลยไปพร้อมๆกันได้เลยก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้หน่อยนะครับ อันดับที่ 10 ประเทศลาว ประเทศลาวนั้นมีค่าแรงขั้นต่ำประมาณ 2,778 บาทต่อเดือนตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2566 รัฐบาลลาวได้ปรับขึ้นอัตราค่าแรงขั้นต่ำเป็น 1.6 ล้านกีบต่อเดือนหรือประมาณ 2,778 บาทจากเดิมอยู่ที่ 1.3 ล้านกีบหรือประมาณ 2,257 บาทเพิ่มขึ้นมาประมาณ 20% เลยทีเดียวนับเป็นการขึ้นค่าแรงครั้งที่ 3 หลังปรับขึ้นค่าแรงครั้งล่าสุดเมื่อเดือนมิถุนายนปีพ.ศ. 2565 เพื่อสู้ปัญหาเงินเฟ้อและเงินกีบที่อ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องนโยบายนี้ครอบคลุมธุรกิจทุกประเภททั้งพนักงานเก่าและพนักงานใหม่นอกจากนี้นายจ้างจะต้องจ่ายเงินเพิ่มเติมให้กับแรงงานในโรงงานที่เสี่ยงได้รับอันตรายจากการทำงานอย่างน้อย 15% ของค่าแรงขั้นต่ำอีกด้วย อันดับที่ 9 ประเทศเมียนมา เมียนมามีค่าแรงขั้นต่ำประมาณ 3,071 บาทต่อเดือนตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2566 รัฐบาลเมียนมาได้ปรับขึ้นอัตราค่าแรงขั้นต่ำทั่วประเทศในรอบ 5 ปีท่ามกลางเศรษฐกิจที่หยุดชะงักหลังการรัฐประหารโดยปัจจุบันมีค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ 5,800 จาร์ต่อวันหรือ 102 บาทต่อวันโดยเพิ่มขึ้นจาก 4,800 จาร์ต่อวันหรือ 85 บาทต่อวันที่เป็นตัวเลขค่าแรงขั้นต่ำที่ถูกกำหนดไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2561 ค่าแรงขั้นต่ำที่ถูกเพิ่มขึ้นนี้จะถูกใช้สำหรับแรงงานหรือพนักงานที่มีการทำงาน 8 ชั่วโมงครอบคลุมทั้งภาครัฐและเอกชนอย่างไรก็ตามสำหรับธุรกิจขนาดเล็กที่มีพนักงานแค่ 10 คนหรือน้อยกว่าจะได้รับการยกเว้นการปรับขึ้นอัตราค่าแรงขั้นต่ำเพื่อไม่เป็นการเพิ่มต้นทุนให้กับธุรกิจขนาดเล็กนั่นเองแต่พนักงานคงจะเซ็งไม่ใช่น้อย อันดับที่ 8 ประเทศเวียดนาม ปัจจุบันเวียดนามมีค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ 4,680,000 ดองต่อเดือนหรือตกประมาณ 6,841 บาทอ้างอิงจากเมืองหลวงกรุงฮานอยแต่คาดการณ์ว่าจะมีการปรับเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำอีกอ้างอิงจากวันที่ 20 ธันวาคม ปีพ.ศ.
2566 โดยสภาค่าจ้างแห่งชาติเวียดนามได้ประชุมครั้งที่ 2 เพื่อหารือและอนุมัติแผนเสนอรัฐบาลเกี่ยวกับการเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำในภูมิภาค ซึ่งค่าแรงขั้นต่ำรายเดือนตัวเลขใหม่นั้นจะมีผลตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมปี พ.ศ. 2567 โดยเฉพาะในภูมิภาคระดับที่ 1 ได้แก่พื้นที่เขตเมืองของกรุงฮานอย นครโฮจิมินห์กำหนดเพิ่มจากเดิม 4,680,000 ดองต่อเดือน เป็น 4,960,000 ดองต่อเดือน หรือประมาณ 7,250 บาท ถือว่าเพิ่มขึ้นมา 280,000 ดอง หรือประมาณ 409 บาทนั่นเอง อันดับที่ 7 ประเทศฟิลิปปินส์ ปัจจุบันฟิลิปปินส์มีค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ 11,000 เปโซต่อเดือน หรือประมาณ 6,930 บาทต่อเดือน โดยอ้างอิงจากข้อมูล Statista ทั้งนี้ค่าแรงขั้นต่ำจะแตกต่างกันไปตามภูมิภาคและประเภทของการจ้างงาน หากแบ่งตามอุตสาหกรรมมีรายละเอียดดังนี้ ภาคเกษตรกรรมมีอัตราค่าแรงขั้นต่ำระหว่าง 330 ถึง 350 บาทต่อวัน แรงงานนอกภาคการเกษตรมีอัตราค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ 350 ถึง 380 บาทต่อวัน สำหรับชั่วโมงการทำงานในฟิลิปปินส์อยู่ที่ 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยพนักงานมีสิทธิ์ได้รับค่าตอบแทนจากการทำงานล่วงเวลาตามปกติ รวมถึงสวัสดิการอื่นๆตามที่บริษัทหรือผู้ว่าจ้างกำหนด อันดับที่ 6 ประเทศกัมพูชา ปัจจุบันกัมพูชามีค่าแรงขั้นต่ำประมาณ 818,800 เรียวต่อเดือน หรือประมาณ 7,562 บาทต่อเดือน เพิ่มขึ้น 16,365 เรียว จากปี 2566 โดยเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 1 มกราคม ปี พ.ศ. 2567 ในอุตสาหกรรมสิ่งทอ รองเท้า และการท่องเที่ยวทั้งนี้สาเหตุที่ต้องมีการปรับขึ้นค่าแรงใน 3 อุตสาหกรรมดังกล่าว เนื่องจากเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นกระดูกสันหลังของประเทศ โดยครองสัดส่วนการจ้างงานมากที่สุดมากกว่า 700,000 คน และมีมูลค่าคิดเป็นครึ่งหนึ่งของมูลค่าการส่งออก โดยพนักงานเดิมจะได้รับค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ 818,800 เรียวต่อเดือน ในขณะที่พนักงานใหม่ที่อยู่ในช่วงทดลองงานจะได้รับค่าแรงอยู่ที่ 810,612 เรียวต่อเดือน หรือประมาณ 7,486 บาท นอกจากนี้พนักงานยังได้รับสวัสดิการเพิ่มเติมได้แก่ โบนัสจากการเข้าทำงาน 10 ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ค่าเดินทางและค่าที่พัก 7 ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ค่าอาหาร 0.5 ดอลลาร์สหรัฐต่อวัน สำหรับใครที่ยังไม่ทราบประเทศกัมพูชานั้นเป็นประเทศที่ใช้สกุลเงินได้ทั้ง2สกุลเงินสำหรับการใช้จ่ายในประเทศคือคแมเรียวและดอลลาร์สหรัฐ อันดับที่ 5 ประเทศไทย ปัจจุบันประเทศไทยมีค่าแรงขั้นต่ำประมาณ 1,350 บาทต่อเดือน โดยมีอัตราค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ 330 ถึง 370 บาทต่อวัน หรือเฉลี่ย 345 บาทต่อวัน ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ปี พ.ศ. 2567 หลังบอร์ดค่าจ้างมีมติปรับขึ้นอัตราค่าแรงขั้นต่ำ โดยปรับขึ้น 2-16 บาทในแต่ละจังหวัด จังหวัดที่มีการปรับมากที่สุดคือภูเก็ต 370 บาทปรับขึ้นมา 16 บาท และต่ำที่สุดคือยะลา ปัตตานี นราธิวาส 330 บาท เพิ่มขึ้นมา 2 บาทเท่านั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ 26 มีนาคม ปี พ.ศ. 2567 คณะกรรมการค่าจ้างขั้นต่ำมีการเคาะปรับค่าจ้างขั้นต่ำครั้งที่ 2 ของปี โดยที่ประชุมมีมติเอกฉันท์ปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำใน 10 จังหวัดนำร่องที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวสูงในธุรกิจโรงแรมที่พักระดับ 4 ดาวขึ้นไป โดยเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 13 เมษายน ปี พ.ศ.
2567 ทั้งนี้ตามกฎหมายแรงงานไทยกำหนดให้ทำงานไม่เกิน 8 ชั่วโมงต่อวัน และจะต้องไม่เกิน 48 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หรือทำงานอย่างมากที่สุด 6 วันต่อสัปดาห์ อีกทั้งลูกจ้างจะต้องมีวันหยุดประจำสัปดาห์อย่างน้อย 1 วันต่อสัปดาห์ วันหยุดตามประเพณีอย่างน้อย 13 วันต่อปี และวันหยุดพักผ่อนประจำปีอย่างน้อย 6 วันทำงานต่อปี อันดับที่ 4 ประเทศอินโดนีเซีย ปัจจุบันอินโดนีเซียมีค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ 11,564 บาทต่อเดือน รัฐบาลอินโดนีเซียได้ประกาศปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำใน 38 จังหวัด โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ปี พ.ศ. 2567 ทั้งนี้อัตราค่าแรงขั้นต่ำในแต่ละพื้นที่จะแตกต่างกันไป อ้างอิงจากกรุงจาการ์ตา ซึ่งเป็นเมืองหลวง มีการปรับขึ้นค่าแรง 3.38% อยู่ที่ 5,067,381 รูเปีย หรือ 11,564 บาท จากเดิม 4,901,798 รูเปีย หรือประมาณ 11,186 บาท สำหรับชั่วโมงการทำงานปกติของอินโดนีเซียจะอยู่ที่ 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยแบ่งเป็นการทำงาน 8 ชั่วโมงต่อวัน เป็นเวลา 5 วัน หรือ 7 ชั่วโมงต่อวัน เป็นเวลา 6 วัน ทั้งนี้ธุรกิจขนาดเล็กได้รับการยกเว้นจากการจ่ายค่าแรงขั้นต่ำที่เพิ่มขึ้น แต่จะต้องจ่ายค่าแรงอย่างน้อย 50% ของค่าครองชีพในประเทศ อันดับที่ 3 ประเทศมาเลเซีย มาเลเซียมีค่าแรงขั้นต่ำประมาณ 11,658 บาทต่อเดือน ภายใต้คำสั่งค่าจ้างขั้นต่ำในปี 2565 ซึ่งมีผลบังคับใช้ทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม ปี 2565 กำหนดให้ปรับค่าแรงขั้นต่ำ 25% เป็น 1,500 ริงกิตต่อเดือน หรือประมาณ 11,658 บาท จากเดิม 1,200 ริงกิต หรือ 9,326 บาท ทั้งนี้รัฐบาลมีแผนที่จะออกนโยบายอัตราค่าแรงแบบก้าวหน้า ซึ่งกำหนดให้นายจ้างพิจารณาขึ้นค่าแรงตามทักษะประสบการณ์และผลงานของพนักงานแต่ละคน โดยมีเป้าหมายปรับใช้นโยบายในกลุ่มธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็ก ซึ่งจะช่วยส่งเสริมนโยบายค่าแรงขั้นต่ำในปัจจุบัน อันดับที่ 2 ประเทศบรูไน บรูไนมีค่าแรงขั้นต่ำประมาณ 13,630 บาท ภายใต้คำสั่งการจ้างงานใหม่ หรือค่าแรงขั้นต่ำในปี 2566 ของกรมแรงงานบรูไน ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคม ปี พ.ศ. 2566 กำหนดให้ปรับขึ้นค่าแรงเป็นระยะ โดยระยะแรกจะปรับค่าแรงขั้นต่ำในภาคธนาคารและการเงิน รวมถึงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ซึ่งนโยบายดังกล่าวจะครอบคลุมถึงพนักงานต่างชาติในเอกชน ยกเว้นพนักงานภาครัฐ เด็กฝึกงาน พนักงานต่างชาติที่ถือวีซ่า Professional Visit หรือผู้ที่มีใบอนุญาตทำงานพิเศษ โดยพนักงานเต็มเวลามีค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ 500 ดอลลาร์บรูไนต่อเดือน หรือประมาณ 13,630 บาท ในขณะที่พนักงานพาร์ทไทม์จะได้รับค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ 2.62 ดอลลาร์บรูไนต่อชั่วโมง หรือ 71.42 บาทต่อชั่วโมง หรือประมาณ 570 บาทต่อวัน โดยทั้งนี้กฎหมายกำหนดให้แรงงานไม่สามารถทำงานเกิน 8 ชั่วโมงต่อวัน หรือมากกว่า 44 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ อันดับที่ 1 ประเทศสิงคโปร์ ด้านสิงคโปร์เป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่ไม่มีการกำหนดค่าแรงขั้นต่ำ แต่ค่าจ้างส่วนใหญ่จะถูกกำหนดโดยกลไกตลาด ค่าครองชีพ และข้อตกลงร่วมกันระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง เนื่องจากรัฐบาลสิงคโปร์กังวลว่าการกำหนดค่าแรงขั้นต่ำจะทำให้แรงงานเลิกพัฒนาทักษะของตัวเอง เพิ่มภาระต้นทุนธุรกิจให้กับธุรกิจขนาดเล็ก ส่งผลให้เกิดการว่างงาน แต่จากข้อมูลที่ค้นมานั้น กลุ่มคนชนชั้นแรงงานที่ทำงานในสิงคโปร์มีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนประมาณ 46,051 บาท ซึ่งถือว่าเยอะมากๆจากทุกประเทศที่กล่าวมานั้น เป็นเพียงตัวเลขรายได้ขั้นต่ำต่อเดือนเท่านั้น ไม่สามารถบอกได้ว่าการมีรายได้ขั้นต่ำที่สูง จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างหรูหรา เพราะยังคงมีปัจจัยอื่นๆ ที่ต้องนำมาคำนวณด้วย เช่นค่าครองชีพ ค่าเดินทาง ค่าสาธารณูปโภค บริโภค อย่างที่กล่าวไปข้างต้น ไหนใครที่ลองจัดอันดับแล้วมาเทียบกับคลิปนี้ตอบถูกทั้งหมดลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ และหากทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรสำหรับค่าแรงขั้นต่ำของแต่ละประเทศรวมถึงประเทศไทยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ก่อนปิดคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่อง Bankruptzy ด้วยนะครับ คลิปถัดไปจะเป็นอะไรโปรดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณมากครับ